โอ้ เออ
<laughs> ถือกันอยู่ตั้งนานลืมอัด <laughs>
อืม มายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันต้องลงมาอีกเหรอ
ทำอะไรกันนะ
ที่เขาเขารีวิวกันอะไรป๊อปคอนนะคะ
ให้ให้ควันมันขึ้นอ่ะ
อือ
ให้ควันมันขึ้นนะ
วันมันก็ต้องขึ้นเด็
มาแล้ว
เป็นป๊อปคอนไง
มาแล้วจะมาแล้ว
เออมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันจะขาดไหมอ่ะ
ไม่ขาด แต่มันป๊อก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 มันมันค่อยๆป๊อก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 เออเนี่ยพี่ฟิล์มเนี่ยน่ะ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  เอาลงหน่อยดิเออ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 มันเป็นไงมันเป็นไง
ที่ควันมันขึ้นอ่ะ ควันมันขึ้นเลยอ่ะ
ควันขึ้น วันนี้คนเยอะด้วยเสียดายไม่ได้เอาลูกโป่งมาขายเหรอพี่ฟิล์ม เซ็ง มันก็ไม่เตือนกูเลย วันนี้วันอะไรวะทำไมคนเยอะ
วันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเงินเดือนออกกันแล้วหรือไงวะ
วัน วันอาทิตย์
เสียดายที่ก็มีโอ้เสียดายสุดๆฝุดๆไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
หมดแล้วไหม
ฮะ
หมดแล้วไหม
พอแล้วแหละมันเริ่มจะเหม็นละ <laughs>
เออผมก็ว่างั้นแหละ